สวัสดีครับ อยู่กับช่องKosol Channel นะครับ กับรีวิวสดๆนะครับ วันนี้สั่งของนะครับมาอีกแล้วนะครับ เป็นชุดของกล้อง GoPro นะครับ GoPro แปด อุปกรณ์นะ อุปกรณ์เสริมนะครับ นี่ผมก็สั่งมานะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็แกะดูเลยแล้วกัน นะครับ วันนี้จะได้อะไรบ้าง ผมสั่งมาเนี่ย ของมีเยอะมากเลยนะครับ มีเยอะมากเลย นะครับ ทั้งหมด สามร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าเราซื้อของจริงเนี่ย บอกตรงๆเลยคือ หลักหลายพันนะฮะ <laughs> วันนี้ผมได้มีอะไรบ้างนะครับ มาแกะกล่องดู แกะกล่องดูเลยนะครับ ว่าจะได้ของครบตามที่ ผมสั่งไปหรือเปล่า นี่ มีอะไรบ้าง เราเทเลยแล้วกัน นี่ โอ้โห เยอะมากเลยครับ โอ้โห นี่ครับ อุปกรณ์เสริมของกล้อง GoPro แปด นะครับ อันนี้คือไม้ นะ ไม้เสียบที่เราจะเอาลงน้ำของกล้อง GoPro นะครับ หนึ่งชิ้นนะ อันนี้กล้อง GoPro นะครับ ต่อไป ผมแยกก่อน อันนี้คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ของเยอะมากเลยครับ เหมือนที่ผมสั่งมามันหลายชิ้นมากเลยนะ ทั้งหมด สามร้อย กว่าบาทเองนะฮะ อันนี้ใส่กล้อง GoPro อ๋อ ที่เรา เอาใส่ ศีรษะเรานะครับเนี่ย นี่ ไปได้เลยนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ โอ้โห ได้ละ โอ้ผมว่าคุ้มมากเลยนะ ซื้อเป็นเซตอย่างนี้นะครับ เป็นเซตชุดเสริมเลย อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เวลาเราจะไป หาทำกิจกรรม วิบากนะครับ สองชิ้นละ อันนี้คือ อุปกรณ์เสริมนะครับ เวลาเป็นข้อต่อต่างๆนะครับ สุดคุ้มจริงๆ เออ อันนี้ไม่ใช่สิ ที่ เราจะปั่นจักรยานนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เสียบตัวนี้แล้วก็หมุน ว้าว คุ้มมากครับ เอาใช้แน่นอน มีอะไรอีก อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ที่ยึดหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อก เราเอาใส่ ยื่นอย่างเงี้ย ยื่นหน้าหมวกกันน็อกอะ แล้วก็กล้อง GoPro ก็ถ่ายมาอย่างเงี้ยนะครับ ว้าว คุ้มมากเลยนะฮะ สามสี่อย่างเลยนะ มัน อันนี้คือ แกะดูครับ นะ ว่าจะได้ของครบหรือเปล่า ผมว่าคุ้มมากเลยนะ ว้าว อันนี้ เราเอาใส่มือถือนะฮะ ใส่มือเรานะครับ นี่ได้เลย นี่ หรือเราใส่อะไรนะ ใส่ เขาเรียกว่าที่อันเนี้ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เออเขาเรียกว่า อันเนี้ยกระเป๋ากระเป๋า นะครับ สะพายได้ เป็นตัวเสียบอย่างนี้นะครับ ว้าวเยี่ยมเลยนะฮะ เราถ้าเราซื้อเป็นชิ้นเนี่ยถามว่าชิ้นเป็นชิ้นถูกไหมถูกครับ หกเจ็ดสิบบาทมันดูเหมือนถูกนะแต่ค่าส่งก็สามสิบบาท นะครับ นี่อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ที่เราใส่ สะพายกระเป๋าไปอ่ะนะครับ แล้วเราก็หนีบหนีบอย่างเงี้ยบีบโอ้โหแน่นมากเลยนะแข็งมากเลยโอ้ยผมมือผมเจ็บเลยนะเนี่ย โอ้แน่นมากครับ แล้วก็กล้อง GoPro อย่างนี้ เวลาเราไปไหนก็ถ่ายมันถ่ายเองเราไม่ต้องถือก็ได้นะครับ ว้าวเยี่ยมมากเลยครับ โอ้ยังไม่หมดนะครับเนี่ย อ๋อ ทั้งหมดมีกี่ชิ้นเนี่ย ผมว่าคุ้มมากเลยครับ อืม มันมีอะไรอีก อืม เอ๊ะไปดูอีกตัวนี้คือ อ๋อสายที่เราใส่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็เอามัดไปด้วยเผื่อกล้องหลุดนะครับตัวนี้โอ้เยี่ยมมาก อันนี้คือ แกะครับผมว่าจะเป็นที่คาดหน้าอกแน่นอน นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ที่คาดหน้าอกครับ เวลาเราจะวิ่งเราอะไรต่างๆนะครับ หรือเดินภูเขา วิบากโอ้โหดีมากเลยนะครับ คุ้มมากคุ้มมากครับ ผมแนะนำนะฮะให้ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับ เป็นเซตไปเลย โคตรคุ้มครับ ซื้อเป็นเซตนี้ อุปกรณ์เสริมกล้อง GoPro โอ้เยี่ยมมากครับ ต่อไป อันนี้คือข้อต่อ นะครับวันนั้นผมซื้อมาอันละ เท่าไหร่นะห้าหกสิบบาทค่าส่งก็สามสิบสี่สิบ เป็นเก้าสิบหรือร้อยนะ ไม่น่าซื้อมาเลยแต่ได้เนี่ยโอ้โหได้มาเป็นเซตเลยนะครับ ตอนนี้คือโอ้โห ไม้ครับ ไม้ ขาตั้งนะครับ สามารถงอได้นะฮะ ว้าว อ๋อดีมากครับ เขาว่างอได้นะเนี่ยเนี่ยงอได้ฮะ โอ้ เนี่ยทำให้ตรงได้เหมือนเดิม ว้าว ผมว่าดีนะครับ work มาก work มาก ข้อต่อก็หมุนอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้อะไร อันนี้ฐานที่ยึดโทรศัพท์เออโทรศัพท์กล้อง GoPro นะครับ อือหือ อันนี้ก็คือ นี่คืออะไร แกะก่อน แกะก่อน <laughs> เดี๋ยวจะอธิบายท่านผู้ชมไม่ถูกนะครับ อ๋อ ที่ยึด ใส่กระเป๋าก็ได้หรือใส่ อะไรได้หมดเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ นี่เราจะลุยสายลุยเราได้หมดเลยนะครับ ว้าว เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมานับว่าไม่กี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ที่ยึด อ๋อ หน้ารถนะครับ นะ ใส่กล้องหน้ารถนะครับ โอ้ เยี่ยมมากครับ แต่เราซื้อเป็นชิ้นมาเนี่ย แล้วก็มีชิ้นสุดท้ายก็คือตรงนี้ เขาเรียกว่ากันชื้นอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ตัวดูดอะไรสักอย่าง หรือว่าอะไร หรือว่าที่กาวสองหน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ที่ผมดูแล้วมีอะไรบ้าง อ่ะ ผมจะนับให้ดูแล้วกัน มีหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามชิ้นนะฮะ สิบสามชิ้น โอ้โห สุดคุ้มจริงๆครับ ถ้าเราแยกชิ้นอย่างเงี้ย มันมีเยอะมากกว่านั้นนะครับ ประกอบมาเป็นห้าสิบชิ้นนะ แต่อันนี้ชิ้นรวม สิบสามชิ้น คุ้มมาก เราเฉลี่ยเลย ชิ้นละยี่สิบกว่าบาทเองนะ นะ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ตีละชิ้นละสามสิบสามกว่าบาทนะ สามสิบกว่าบาทนะ ถ้าเราซื้อไปชิ้นค่าส่งโอ้ไม่คุ้มแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้ก็รีวิวของมาฝากอย่างนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะรีวิว การใช้ให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ผู้ชมคนไหนนะครับ อยากซื้อกล้อง GoPro นะครับ แล้วก็จะได้อุปกรณ์เสริมนะครับ ให้ซื้อเป็นเซตแบบนี้นะครับ คุ้มมากๆ เราไม่จำเป็นต้องซื้อของของแท้ ผมว่าของเนี้ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะครับ และสมกับราคาที่เราซื้อมานะครับ โอเค วันนี้รีวิวของดีๆมาฝากงี้ ครั้งหน้าจะไปไหน จะทำอะไร จะมีมีของดีอะไร นำมาฝาก รอติดตามชมแล้วกัน สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ